สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดียามเช้าเช้าจ้า บรรยากาศน้ำเช้าเด็กน้อย เป็นอย่างไรใช่ โอ้ โชค โอ้ย พี่น้องเอ้ย โชคกับชัยนี่แม่ไข่จำสับสนหลาย เฮ็ดอิหยังกัน ชายทองก็อยากมาอ้อนแม่คือกัน บรรยากาศยามมื้อเช้า พ่อก็เตรียมเครื่อง เครื่องตัดหญ้าสิไปตัดหญ้าค่ะ เด็กน้อยก็อยากไป อ้วนอัวกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีแต่คนอยากไป เบิ่ง โชคกับชัยนี่หยอกกันดีดีพี่น้องนี่ ส่วนคุณนายจักไปหลีอยู่หม้องใด บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า เบิ่งหยอกกันได้หยอกกันดี คุณมาแล้วคุณนาย แม่ฟ้าใสก็ฮ้องขอกินอย่างเดียว อยากค่ะ มีแต่หม้องอยาก ว่างบ่ได้ค่ะ ขอกินอย่างเดียว เห็นแต่คนอยู่ใกล้นี่ ขอแต่กินนะคะ เดี๋ยวไปเอาอ้อยให้ก่อน จักมัดสองมัด อ้อยหวานหวานเมื่อคืนนี่แหละค่ะ เทไหลนะคะเมื่อคืน เอามัดหนึ่ง มัดเดียวย่านบ่อิ่มเอาให้อีกมัดหนึ่งเอาอ้วนหลาย ไปหาผู้บ่าว ผู้บ่าวสิมักบ่น้อ เดี๋ยวเอาไปให้อุ้มจักมัดก่อนค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เด็กๆก็อุ่นอัว วนพออยู่อยากไป อยากไปตัดหญ้าค่ะ สาวอุ้มบุญ นี่นะคะ ตื่นแต่เช้า ก็ต้องได้กิน หน้าบ่ทันได้ล้างก็ได้กินค่ะ มนโลกโลกอยู่ อืม หักเบิ่ง แซ่บคักเลยค่ะ กินอ้อย นี่ล่ะเขาว่าช้างเข้าปาก โอ้โห อ้อยเข้าปากช้าง เพิ่นว่าช้างเข้าปากอ้อย เบิดค่ะ แข้วเขาแบบ ขนาดไม้เป็นท่อนก็ยังย่ำแตกเนาะค่ะ ฟันเขาใหญ่มากแข็งแรงนะคะ เคี้ยวได้นะคะ ท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆก็ย่ำแตก ไปเบิ่งเด็กๆก่อนนะคะนี่ คุณนาย คุณนายมานอนรอถาพอ เตรียมพร้อมสิไปตัดหญ้ายามใดน้อเขาสิพร้อม โชคกับชัยนอนเฝ้ากันอยู่ ย่านพอ
อืม
พ่อใหญ่อุด พ่อใหญ่อุดเพิ่นสิอัดจระบีค่ะ เพิ่นอัดจระบี อิหยังน้อ อันนี้ก็ฮักฮักเต้นกอดเต้น เห็นบ่ได้ค่ะ ขึ้นเต้นกอดเลย คุณชายทองเบาหวานขึ้นละวะนี่ นางเอดเปดอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้านั่งไปตานั่งลำบาก แสนสิลำบาก อัดจระบีมาเบิ่งพ่อใหญ่อูดอัดจระบี
อิหยังอัตระบี เอาแค่จั่งซั้นเนาะน่ะ
เพิ่นเอาเข็ม
มันเข้าบ่อยู่
เข็มฉีดยา อัดใส่เข็มฉีดยา
ดันอยู่ติ
ดันไปเรื่อย
อืม
แค่นี้นี่
อืม ก็ดีเด้อล่ะ
ต้องใส่จระบีเรื่อยค่ะ อัดจระบีเรื่อย
อัตระบี โอ้ย อันนี้ก็จักอิหยังอ้นอัวอยู่
อันนี้ก็โอ้ยเบิ่ง
อ้า หยังอีก อือ เอา
คนอัวอยู่ เมื่อใดพ่อสิพาไปพ่อก็บ่ทันพร้อม ลูกก็วนอยู่ ก่อนสิไปก็ต้องเตรียมน้ำมันใส่น้ำมันใส่หยังให้เรียบร้อย เตรียมเครื่องเนาะค่ะ ไปถึงพุ่นก็บ่ต้องยาก หยอกกันดีคักสองมีนี่
ดื้อแรง
หยอกกันจนว่าปอกคอหายละค่ะ ปอกคอมีชัยมีโชค มีโชคเนาะค่ะมีโชคหาย
อิหยังใส่ไว้เฮ็ดหยัง
แต่มีชัยก็หายบ่เทื่อหนึ่ง
ไว้ฝุ่นเขา
แต่ว่าเห็นขึ้น
ยามเก่า
หลุดหลุดเรื่อยค่ะ มีชัยนี่ เขาเดี๋ยวก็หลุด เพิ่นว่าเอากันไว้พี่น้อง เอาถุงยางใส่ไว้ ฝุ่นสิเข้าเครื่องเพิ่น ย้านเครื่องเก่าเพิ่นว่า เพิ่นเอาถุงยางมาใส่ เอาถุงมาใส่ไว้
คนงานคนงานอ่อนอัวอยู่
ไปแล้วสิได้ไปบ่เทื่อนี้ อยากไปแล้วพุ่นย่างนำก้นพ่อ อุ่นอัวเขาอยู่ อยากไป
ตังไปบ่
คุณนายนี่บ่ฟ้าวดอกค่ะ คุณนายรอให้เขาขึ้นหมดก่อน ไปทางใดคือกัน บ่ฟ้าว ถ้ารถบ่ทันสตาร์ท แต่ถ้ารถสตาร์ทนี่ย่างออกอยู่ ถ้าว่าตัดหญ้าแล้วคือกัน บ่ฟ้าวค่ะ คุณนายมาในก้นเพิ่น นั่งท่ารอลุ้นติ รอยามใดน้อพ่อสิพาไป อ่อนอัวอยู่ ดีใจแฮงสิได้ออกเที่ยว เอา ลุ่มท้องแล้ว มีโชคมีชัยว่าตัวอิหยังคือใหญ่แท้ ข้อยกินปานใดก็ยังบ่ใหญ่ส่ำเพิ่นแท้ว่ะ รอท่าค่ะ โอ้ย มาฮอดสวนหญ้าแล้วพี่น้องเบิ่ง สวนหญ้า พอเพิ่นเอาขยะมาใส่ ขยะเหลือกินเนาะค่ะ เหลือกินจากอุ้มกับแม่ฟ้าใส เอามาใส่ เวลาถึกฝนถึกหยังก็เปื่อยเนาะค่ะ เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นดีนะคะ เฮ็ดให้หญ้าบ่ตายง่ายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็จะได้แต่หญ้าที่เราต้องการนะคะ อันหมู่ต้นไม้ที่บ่ต้องการก็สิบ่เกิดเนาะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเอาขยะมาปกไว้แล้ว ก็สิบ่เกิด
โชค
ม่วนแฮงเด็กน้อยถ้าได้มาเที่ยวป่า มีความสุข แล่นหยอกกันอยู่บ่เซาพู้นมึง <laughs> มีชัยเอ้ย โอ้ย นั่นหลงอีกแล้วข้อยก็ได้ เอิ้นกันซุมื้ออยู่เดะ อันนี้มีโชค สับสนจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เบิ่ง มีโชคกับมีชัยนี่จำสับสนเลยพี่น้อง ขนาดอยู่นำซุมื้อใดก็สับสนเบิ่ง เต้นกอดแม่อยู่บ่เซาเลยเพิ่น มักโพด มีโชคมีชัยบ่คือมีตังกับมีทองเลยพี่น้อง หยังแนมปึ๊บก็รู้ แต่ว่ามีโชคมีชัยนี่โตส่ำกัน ลางเทื่อก็สับสน พู้นไปแล้วหยอกกัน ปลาแตกแล้ว นี่ถ้าแม่นเอาไปสวนหญ้าที่ปลูกใหม่นะ เอาไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เหยียบหน่อหญ้าแตกมุนหมดหน่อหญ้า แล่นเล่น ม่วน แต่ว่าหน่อหญ้าติสิหัก พ่อก็เตรียมเครื่องสิตัด ก็ตัดไปเฮ็ดพันธุ์แหน่ ตัดไว้ถ้ากินแหน่เนาะค่ะ เอาไปอันฝากตัวผู้เพิ่นนำ บำรุง แต่ว่ามื้อนี้ตัดเอาไปฝากตัวผู้ค่ะ เพราะว่าหญ้าอยู่บ้านก็มีอยู่ เดี๋ยวก็ปอก ปอกบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ม่วนคัก หยอกกัน ได้เวลาสิเมือบ้านแล้วนี่
มา ขึ้นรถขึ้นรถ
ซีมี่เตรียมพร้อมขึ้นรถไป
เล ย
ผู้โดยสารพร้อม ชิดในเลย ชิดในเลย
ตัง
ผู้โดยสารพร้อม พร้อมอยากไป อยากไป
ใส่ตังตัง
อยากมาได้เพิ่นนี่
ตังนั่นนั่นนั่นเข้าไปยังนั่น
แต่ว่าขา กลับนี่ให้นั่งหน้าค่ะ เพราะว่า ข้างหลังหญ้าหลาย ขึ้นยากลำบาก
พร้อมแล้วผู้โดยสาร
เลยให้นั่งหน้า
พร้อมมาก
อันนี้ก็มานั่งจองพื้นที่อยู่ คุณนายก็เอิ้นเท่าใดก็บ่ทันมา จองพื้นที่
ตัง ตัง ตัง
ยับเข้าไป เดี๋ยวคุณนายเขามาอีก นี่มาแล้วคุณนายสิมาสายตลอด
มาแล้วมาแล้วคุณนายไปขึ้น
ย่างมาบ่ได้ฟ้าวค่ะคุณนาย
ขึ้น
คุณนายว่าบ่ฟ้าว
ขึ้นอ่ะ
เพราะว่ารถบ่ทันได้สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องก็สร้างก็สิค่อยมาจั่งซี้ล่ะ
เออยับออกยับออกเออ
เอายับออกเออ
ไป
นั่งแบ่งกัน
เขา
มึง
เอาแง่กันนั่งแล้วเธอเนี่ยเอา
แต่คนอยากนั่งหน้า พุ่น เบียดกันเลย นั่งหน้ามืดเต็มอาญะอยู่ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสวัสดี